ช่องเราก็จะเป็นการพูดคุยกันเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับเรื่องการทำสวนหลังบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นผักออร์แกนิกหรือพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ที่กรุงเทพมา 20 กว่าปี นึกอยากจะมาทำสวนที่ราชบุรีจริงๆฝันไว้นานแล้วนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้าชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีต้นไม้มาแนะนำครับนี่ ต้น strelitzianicolai นะครับ นี่คือต้น strelitzianicolai นะฮะอันนี้ใบนะฮะก็ จะเป็นไม้ใบเขียวนะครับ เป็นไม้ใบประดับบ้านนะฮะตัวนี้ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะฮะอย่างอันนี้ใส่ในกระถาง6นิ้วนะฮะก็จะเป็นต้นขนาดประมาณ1ฟุตนะฮะ20เซนถึง30เซนนะครับตัวนี้ต้น strelitzianicolai เนี่ยเป็นไม้นำเข้าจากทางฝั่งอเมริกาใต้นะครับ ผมเอาเมล็ดมาเพาะนะฮะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เป็นไม้ใบประดับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเวลาใส่กระถางสวยๆแล้วเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับผม นี่ครับ ตัวอย่างของการเอาต้น strelitzia มาใส่กระถางสวยๆเพื่อไปตั้งประดับตกแต่งในมุมบ้านนะครับ นี่ผมใช้ กระถางมินิมอลนะ ผมใช้กระถางมินิมอลสีขาวพร้อมขาตั้งนี่ นะมาใส่ต้นขนาด6นิ้วนี่คือต้น strelitzia ขนาด6นิ้วนะฮะ นี่นะครับ สวยเลยนะต้นนี้ นะฮะ เอาไปตั้งประดับมุมบ้านได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุมรับแขกมุมทีวีอะไรต่างๆนะครับ เราใส่กระถางมินิมอลสีขาวนะไอกระถางเนี้ยเราไม่ต้องใส่ดินไปในนี้ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องใส่ดินในนี้ เราแค่เอากระถางเนี่ยสวมไปเลยนะฮะกระถาง6นิ้วเนี่ยใส่กระถางมินิมอล7นิ้วได้พอดีเลยนะครับ เนี่ยใส่กระถางมินิมอล7นิ้วได้พอดีเลยนะฮะ เนี่ยข้างล่างเขามีรูระบายน้ำอยู่นะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำจะไปขังข้างใน นะครับเวลารดน้ำน้ำจะไปขังอยู่ข้างในนี้ เราก็ใช้วิธีการ เปิดรูระบายน้ำตรงนี้นะครับ อาจจะสัก2วันเปิดทีก็ได้นะครับผมแต่เวลาเรารดเนี่ยเรารดสัก1แก้ว1แก้วกาแฟนะ1แก้วกาแฟ นะครับ1แก้วกาแฟทุกๆเช้านะครับตัวนี้ถ้าตั้งในบ้านนะฮะบางทีอาจจะ2วันก็ได้ถ้าเกิดเปิดแอร์นะครับนี่ฮะก็เป็นกระถางมินิมอลสวยๆเป็นไงนี่ใส่กระถางอย่างนี้ หรือว่าจะไปดูต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆ นี่เลยต้นใหญ่ๆครับต้นใหญ่ๆเราก็ใส่กระถางใหญ่นี่ฮะ กระถางใหญ่ตัวนี้กระถาง ผมใส่ ตัวนี้ข้างในเนี่ยเป็นกระถาง10นิ้ว ส่วนตัวกระถางเนี่ยมันเป็นกระถาง12นิ้วนะครับ จริงๆมีทั้ง12มีทั้ง15นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ว่าจะเอากระถางสวยๆยังไงนะครับ
และก่อนจะจากกันไปท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรบกวนติดตามช่องให้ด้วยนะครับและเมื่อติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ